เออนี่ตื่นเต้น
มีมันรับปะ
เออผมเหมือนได้ลง
สิบลูกหาได้
เดี๋ยวเพิ่นว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แต่ตรงนู้นหน่อย
สัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโน
เนาะ
ได้
อืมเออบะขอเปิ้น สามตัวปูมาแม่นแม่น เอ้ยไม่ช่วย ได้เตือนได้ท้องอีกมารวม ทำบุญด้วยเออ นั่นก็พอดีทีดีดีๆนี่ เออพอดีทีดีดีๆ อืมนั่นมาแล้วนั่นบักเกาอย่างนั้นนั่นมาโล
โอ้ไปว่าติ
ว่าไปเลย
วันนี้ว่า ห้ามว่า
โอ้โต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 นั่นนั่น นั่นมาแล้ว นั่นเอาว่าเนาะนั่นนั่นเนาะ อืม
ไหนพี่เตรียมนี่หมูไม่เหรอ
มาละ ปามือออก
ไปเอาน้ำมนต์ ข้างในนะ
เรียบร้อยกันขอคูได้สั่งก็ลุงลุงก็
มันมาซาน
จ้ะ
เพิ่นมือซาน
อ๋อ
เดียว
แต่กับองค์คุณโยมกันก็ละ
ห้ากำลังจะอู้กันเจ้าน้อย โอ้
จะไปสับหรือเปล่า
ใช่ ไอ้น้อย
สองจะไปหรือเปล่า
ลองไปให้พี่น้อยเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะหัวรุดหัวรุดนั่นพอเลยดิ
อันนี้นี่เจ้าเดียวนี่นี่นะ
เนี่ยอย่างไร
เลขเก้ายังดูอยู่นะ
กี่ตัวเนาะพอมันกำเนาะ ตามมา
ตามไปตามมันจบไปจบมันกัน ถ่ายถ่ายไว้
อืม
นี่คือเก้าชัดๆเลยนะนี่นี่ที่ออกตัวแรกนั่นแหละหันตัวเดียวนะตัวอื่นเป็นตัวเลย
เออเก้ากับหยัง เออ เก้า
หนึ่งนะอันนี้เป็นหนึ่งนะ
เออ อืม
อันนี้ก็มีปัญหาเรื่องศูนย์นะที่หันนี่นะ
อืม
แต่นี่ที่เก้าแน่นอนไปข้างแรกลงย้อนลงมาข้างแรกก็ไหลแอบข้างนี่เนี่ย
มาถือนุ่ง
เก้าน่ะ
เก้าแอ
เก้า
เก้าอยู่ในนี่นะ
เอาตามนวมว่าแล้วนะ
อืมว่าใจว่าอยู่ในนี่มัน
อ๋อพอในกล้องนี่หันชัดอ๋อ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 พอในนี่นี่หันเลยอย่างนี้อ๋อ
นี่ก็เก้านั่นนะกะอืม
นั่น
อืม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 นี่นะนี่นะ
อืม
อืม
เก้าเต็มตัวเลย
อืม
ครับ